สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่สองหกห้ามีพระสวยๆยี่สิบรายการพร้อมกับรายการพิเศษหนึ่งรายการนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับตีสี่ถึงตีห้าคลิปเช้าบ่ายสองถึงบ่ายสาม เป็นคลิปบ่ายนะครับวันละสองคลิปนะครับคลิปละยี่สิบรายการกับรายการพิเศษหนึ่งรายการนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าปิดก่อนบ่ายโมงผมจะส่งทุกวันนะครับไม่มีวันไหนไม่ส่งนะครับไม่มีวันหยุดครับส่ง ก่อนบ่ายโมงทุกวันนะครับ เผื่อว่าท่านใดไม่มีได้เล่นไลน์ไม่ได้ส่งสลิปจะบอกไว้ก่อนนะส่งทุกวันนะครับนี่นะครับ ไลน์อันนี้นะเปิ้งเข้าไป แอดไลน์ไลน์ชื่อหมูนะครับ เบอร์โทรติดต่อโดยตรงก็ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่สองหกห้าเลยนะครับนี่ เป็นพระสมเด็จนะ เก่านะครับแต่อันนี้มีการหักนะครับ พระนี่หักนะครับแต่ว่าเห็นว่าเป็นเนื้อหาเก่า เผื่อท่านใดเอาไปซ่อมได้นะครับมีลักนะครับ เป็นสมเด็จหักเลยนะครับหักกลางเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะ รายการที่สอง เป็นพระพิมพ์แหวกม่านนะครับ ศิลปะสวยงามนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะ นี่นะครับ แต่พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ รายการที่สอง รายการที่สาม เป็นพระนางพญานะครับเนื้อดินนะครับ ด้านหน้าจะตึกๆช้ำๆหน่อยนะครับนี่ พระเหมือนลงรักมานะครับรายการที่สามนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ <coughs> รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะนะครับเนื้อผงนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับเรียกสมเด็จขาโต๊ะนะครับ พิมพ์นี้ก็จะเป็น บางคนก็ว่าเป็นหลวงปู่โต๊ะก็มีสร้างนะครับหลวงพ่อโชติวัตโนก็มีสร้างนะครับ รายการที่สี่นะรายการที่ห้า โทษนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อผงนะครับนี่ ผงเก่าเลยนะมีกระเทาะมุมบนนะครับนี่ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพยายามจะถ่ายให้ชัดที่สุดนะ เท่าที่จะทำได้ รายการที่หกก็เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังลงรักไว้นะครับรักหนาบึกเลย รายการที่หกนะครับนี่ รายการที่เจ็ด ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับเป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับนี่ ได้สมเด็จมาเยอะหน่อยก็ลงสมเด็จนะครับรายการที่เจ็ด รายการที่แปด เป็นพระรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ หล่อโดยองค์อินโดจีนนะครับนี่ไม่มีโค้ดนะครับตะไบก้นนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับนี่พระพิษโลกนะครับ ชินราชนะครับ รายการที่เก้า เป็นของดีราคาถูกนะครับนี่เป็นนพเก้านะครับ ของวัดใหญ่นะครับพิษณุโลกแต่ว่า จะไม่สวยนะครับมีกระเทาะนะครับตอนงัดมาเขาจะ น่าจะมีชำรุดนะครับแต่ผมไปเหมาได้มาอย่างนี้นะ สวยหรือไม่สวยถ้าไว้ใช้พุทธคุณเท่ากันนะครับนี่ นพเก้านะครับ อันนี้เป็นนพรัตน์นะครับ เพราะถ้าไม่ใช่สามจุดนี้เขาจะเรียกนพรัตน์นะครับ นี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นของหายากนะครับ รายการที่สิบ เป็นพระนางนะครับนางจุฬามณีนะครับ หน้าเดียวนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ นางวัดจุฬามณีนะครับหน้าเดียวนะครับนี่รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าออกที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับตามสภาพไปนะ รายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่ รายการที่สิบสอง เป็นพระปิดตานะครับ ฝังตะกรุดสองดอกนะครับนี่ องค์ใหญ่ไปเลอะเทอะเลยนะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลังยันตีนะครับนี่ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตหลังยันตีนะครับมาในกรอบสเตนเลสเลยนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระขุนแผนนะครับ มีเส้นเกศาด้านหน้านะครับเนื้อผงนะครับ ด้านหลังมีปกฝังมีตะกรุดนะครับมียันห้านะครับ เป็นที่ไหนไม่ได้นอกจากหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับนี่ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสี่ เป็นพระเนื้อผงนะ เป็นกุมารหรือเป็นอะไรผมไม่ทราบนะครับตรงกลางนี่เขาแปะทองมาไม่ได้ไม่ได้หักนะครับเป็นรอยเฉยๆนี่นะครับ ไม่มีรอยชำรุดไม่มีอะไรนะครับ แต่เป็นรอยคราบที่เขาไว้แปะทองไปโดนเนื้อนะครับนี่ ก็เลยเหมือนมีรอยแต่ไม่ไม่หักนะครับนี่ รายการที่สิบสี่นะครับนี่ รายการที่สิบห้า เป็นพระผงองค์เล็กนะครับเป็นพระเนื้อดินเผานะครับ คล้ายๆพิจิตรนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ พิจิตรเม็ดน้อยนาหรือพิจิตรเขี้ยวงูอะไรสักอย่างนี้นะครับผมเรียกไม่ถูกนะ องค์ดำๆเล็กๆเลยนะครับนี่ เท่าปลายนิ้วก้อยนะ รายการที่สิบห้า <coughs> รายการที่สิบหก เป็นผ้าพิมพ์ ปกโพนะครับผมลืมว่าเป็นที่ไหนนะครับเนี่ย เขามีวัดนะครับแต่ผมลืมนะครับน่าจะเป็นปู่ทิมปลุกเสกครับ ออกวัดอะไรสักอย่างนะครับนี่รายการที่สิบหกนะ รายการที่สิบเจ็ด เป็นสิงห์นะครับ สิงห์เลี่ยมเก่านะครับ แต่น่าจะแกะจากไม้นะไม้หรืออะไรเดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะ เห็นเป็นขาวๆ ผมดูไม่ออกนะครับไม้หรือกระดูกเนี่ยครับ ตาแดงนะครับสิงห์รายการที่สิบเจ็ดนะครับนี่ เรียบในรูปหัวใจมาเลยนะครับนี่ รายการที่สิบแปด เป็นแหวนนะครับนี่นะครับ เป็นแหวนทองเหลืองนะครับเป็นรูปพระนะครับนี่ นี่นะครับเป็นแหวนทองเหลืองฝาบาทนะครับ หลวงพ่อ อ่านเรื่องประมาณคล้ายๆว่าหลวงพ่อเพชรนะครับ แต่ไม่ชัดเจนนะครับนี่ เป็นเหล็กเป็นแหวนทองเหลืองฝาบาทนะ นี่นะครับใส่ได้นะครับนี่ ทองวงไม่ขาดนะครับ นี่นะครับรายการที่สิบแปดรายการที่สิบเก้า เป็นรูปถ่ายนะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะครับอยู่ในขอบกระจกนะครับนี่ หลังยันพุทธซ้อนนะครับไม่เขียนพศไม่ทราบปีนะครับรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระนางองค์เล็กนะองค์เล็กจิ๋วเลย น่าจะเป็นนางวัดวังกุวัดบางมะสะนะครับเพราะภาพผมอยู่ได้แถบนี้นะ แถวภาคเหนือแถวพิโลกนะครับ ครบยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนอันนี้ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนี่เป็น นี่นะครับ เป็นเสื้อยันนะครับ เป็นเสื้อยันนะครับ นี่นะครับวีรชนค่ายบางระจันนะครับของ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น อาจารย์ธรรมโชคนะครับ นี่นะครับออกวัดโพเก้าต้นนะครับ เป็นเสื้อยันนะครับเป็นเสื้อยันนะครับอันนี้ รายการพิเศษนะครับนี่นะครับ เป็นเสื้อยันวัดโพเก้าต้นนะครับออกวัดโพเก้าต้นนะครับ อาจารย์ธรรมโชตินะครับเสื้อสภาพดีไม่ขาดไม่อะไรนะครับสีสันก็ตามสภาพเลยอันนี้ส่งสามร้อยบาทนะครับ พร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นรายการพิเศษนะครับ ท่านใดสนใจก็ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้นะครับขอบคุณครับ